เทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาจังหวัดสระแก้ว Virtual Run ปีนี้เป็นปีแรกกับการจัดเทศกาลดูผีเสื้อที่ปางสีดาครับ
ครั้งแรกกับการวิ่งสะสมระยะทางของจังหวัดสระแก้วฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมรับของที่ระลึกและของรางวัลมูลค่ากว่า 30,000 บาท
เทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาจังหวัดสระแก้วเราเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เรามีกิจกรรมวิ่ง Virtual Run สมัครตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 26 กันยายนนี้วิ่งสะสมระยะได้ตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนถึงวันที่ 3 ตุลาคมนี้นะครับ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว และททท.สำนักงานนครนายกครับ
Virtual Run ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถวิ่งกับเราได้
มาวิ่งด้วยกันนะครับ เฮ้